เป็นละครท้าทายนางเอกอารมณ์ดีคิมเบอร์ลี่สุดๆ ค่ะ เพราะจากที่เคยใส่สูทภูมิฐานซื้อขายหุ้นสวยๆ งามๆ อยู่ในออฟฟิศ ล่าสุดผู้จัดแอนทองให้น้องสาวสุดที่รักมาเป็นแม่ค้าขายห่อหมกกลางตลาด ในละครแอบรักออนไลน์ แถมยังต้อง create ท่า dance เรียกลูกค้า ท่ามกลางชาวตลาดขวักไขว่แต่จุดนี้สบมยหอ เพราะคิมมี่มีกำลังใจล้นอก เมื่อพระเอกหมากปริญโผล่มาช่วยขาย ให้ฟินกันหน้าจอไปอีก งานนี้ถ้าเป็นนอกจอหนุ่มหมากคงเหมาหมดทั้งไส้กระหล่ำใบยอ แต่พอถามว่าจะช่วยเต้นระบำเรียกลูกค้าด้วยไหม เจ้าตัวรีบออกตัวว่าต้อง keep character ขรึมไว้ก่อน แหมอยากเต้นให้คิมมี่ดูคนเดียวละสิคะ
เต้นนะคะเต้นเรียกแขกค่ะ
ใช่ ใช่
แล้วก็มากันเยอะมาก
แล้วคนแบ
แล้วก็ชิมกันจริง ๆ ด้วยค่ะ แล้วก็ซื้อจริง
บมามุงเยอะมากแล้วนี่ก็แบบไม่ได้ซ้อมเต้นไม่ได้อะไรมาครับผมก็เต้นสดเลยครับ
ๆ ใช่ ไม่ได้อะไรเลย ไม่แบบว่า robot ก็มีค่ะ
เออเต้นไปเรื่อยครับเต้นไปเรื่อยเออ
มีไปหมดเลยค่ะ ใช่ เต้นไปเรื่อยค่ะเขาอุตส่าห์บอกแล้วอุตส่าห์โยนแล้วบอกว่าป้านอนเอาเต้นแล้วเต้นแล้วนี่ก็ไม่เต้นตบมืออย่างเดียวค่ะ
เดี๋ยวหลุด character ครับผม ครับ
เฮ้ย
ฝากลีลาการเต้นของน้องคิมเบอร์ลี่ไว้ด้วยครับผม